โอเคฮะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำคลิปนี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปหาเข็มอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ช่องผมตอนนี้ก็มี 10 Subscribe แล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ใครกด Subscribe ให้ผม ก็เดี๋ยวเราไปหาเข็มกันเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เข็มกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูเข็มแรกของเราวันนี้กันเลย วันนี้เราจะเข็มหรือจะ ยังไงกัน <laughs> ผมก็ยังฮาอยู่กับทุกคลิปเลยนะ ผมทำทุกคลิปแม่งก็ได้แต่เกลือนะคุณผู้ชม ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะคุณผู้ชม ช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นหวัดมากเลย เข็มแรกของเราชี้มาทางนี้นะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่า โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่ามันจะเค็มหรือเปล่า เค็มไหม อยู่ฝั่งนี้ เค็มไหม <laughs> โอเคนะฮะ ก็ออกมาเป็นคอมมอน เดี๋ยวเราไปดูเข็มกันต่อไปเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะใหม่อีกครั้งนะฮะ แต่ตอนนี้ผมขอลงไปเช็คเข็มก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ทางนี้ ทางนี้ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะผม แชทเด้งขออภัยด้วยนะฮะ โอเคฮะ เป็นคอมมอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเข็มกันต่อๆไปเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะหิมะอีกครั้งนะฮะ มันมีรอบนี้ผมได้มาอีกแค่เข็มเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย เข็มเดียวเท่านั้นมันจะได้อะไร ก็ยิ่งผมยิ่งเป็นคนเกลือๆอยู่ อยู่ไหนเอ่ย ก็มีน้องๆมาคอมเมนต์นะฮะว่า เฮ้ย ขอให้พี่ได้เลยนะ โอ้ พี่ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม ขอให้พี่ได้แรงจริงๆนะ ใครที่พูดเนี่ย ถ้าคลิปนี้พี่ไม่ได้แรงนี่พี่ควรพิจารณาตัวเองแล้วว่าพี่แม่งเกลือจริงวะ อยู่ต้นนี้นะฮะ โอเค น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามา วนสักหนึ่งรอบก็พอนะ ผม อยากรู้ว่าจะออกมาเป็นอะไร โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเกลือหรือเปล่า เข็มนี้ อยู่ทางนี้นะฮะ โอ้โห เป็น uncommon นะฮะ ถึงมันจะเป็น uncommon แต่เราก็ยังลุ้นผลตื่นได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย bomb นะฮะ เป็น bomb fruit ฮะ โอเคนะฮะ เป็น bomb fruit แต่ว่าไม่ตื่น เดี๋ยวเรามาดูค่าอะไรกัน ค่าอะไรเนี่ย ซอส 1.5 เหรอ ผมไม่รู้นะฮะ ว่าใครจะกินไม่กิน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเข็มกันต่อๆไปเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็มีกันอีกเข็มเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าเข็มนี้มันจะ ได้อะไรกัน เราก็จะมา อยู่ต้นไหนเอ่ย ชี้ไปข้างหน้านะคะ น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า น่าจะข้างบนนะผมว่า โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย รับวันใหม่ น่าจะได้เข็มที่ดีแหละ น่าจะเป็นของดี มาดูกัน หน้าฝั่งนี้นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ก็เป็น Common Box อีกแล้วนะฮะ ทำไมมันเกลือจังวะ โอเค เดี๋ยวไปดูเข็มต่อๆกันไปครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาอีกเข็มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่น่าจะชี้ไปทางไหน ทางไหนเนาะ เกาะนี้แน่เลยผมว่า ผมเห็นมันชี้มาทางนี้ โอเคนะฮะ น่าจะเป็นต้นนี้นะผมว่า โอเคฮะ ต้นนี้จริงๆด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นอะไร เค็มหรือเกลือ ผมว่ายังไงมันก็เค็มอยู่แล้วคนอย่างผมอะ เค็มหรือเปล่า <laughs> Uncommon นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ตึ๊บ Smell นะฮะ โอเค Smell ไม่ค่อยดีด้วย โอเค เดี๋ยวเราโยนลงทะเลเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปหาเข็มกันต่อๆไปเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เข็มมากันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหาเข็มกันเลยว่ามันจะได้อะไรกัน เข็มนี้อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ชี้ไปทางเกาะม่วงนะฮะ อันนี้อยู่เกาะนี้ เดี๋ยวเราไปหากัน ตรงไหนเนาะ นี่ฮะ ชี้ไปข้างหน้านะฮะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคนะฮะ ถือว่าอยู่ตรง ต้นไหนนี่ ต้นนี้ ต้นนี้หรือเปล่า โอเคนะฮะ น่าจะมุมนี้พอดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไร ปึ๊บ หาขวมเลย โอเคฮะ เดี๋ยวไป เข็มต่อไปเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราจะมาหากันว่าอีกเข็มหนึ่งมันจะได้อะไร จะเกลือมันเข็มนี้หรือเปล่า ชี้มาทางนี้นะฮะ ผมไม่ชอบมันอยู่ไอ้ ตรงนี้เลย ถ้ามันอยู่ตรงไอ้สี่อันเนี่ย อะไรเนี่ย ตรงยอดเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบ มันหายาก ขนาดผมเดินในคอมยังหายากเลย ไม่ เอ้ย ดีไปนั้น ไม่ใช่ตรงนี้ โอเคนะ น่าจะเป็น ต้นนี้ ผมว่า ผมไม่อยากเดินเข้าไปใกล้เลย กลัวมันได้ common อะ โอเคนะฮะ แต่ยังไงก็ต้องเดินไปดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะได้ common หรือได้อะไร จึ๊บ uncommon นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย uncommon จะได้อะไร จึ๊บ ผลได้นะฮะ แต่เป็น ได้ไม่ตื่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาได้ไปทำอะไรดี ไปโยนทิ้งดีกว่า มันไร้ประโยชน์อยู่แล้วผลเนี่ย โยนไปเลย อันนี้ได้อะไร โอเคฮะ เดี๋ยวโยนทิ้งไปเลย โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปดูเข็มต่อๆไปกันเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้กันมาอีก เข็มนะ จะพูดติดขัดทำไมเนี่ย ก็ได้มาอีกเข็มนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะฮะ เข็มนี้ก็จะอยู่เกาะนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวก็อยู่ตรงไหนเอ่ย ทำไมมันชี้กลับหลังแล้วเนี่ย อ้าว มัวไปหมดแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวบินกลับไปใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มตรงนี้ก่อน โอเคนะฮะ เข็มนี้ชี้ อ๋อ คนละเกาะกัน โอเค เข็มนี้ชี้ไปทาง โอ้ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปเลยดูกันเลย ลิ้นพัน โอเคฮะ เรามาดูกันเลยว่ามันจะได้อะไรนะฮะ จึ๊บ common box นะฮะ โอเค เราก็ยังเหลือเข็มสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเกลือหรือจะอะไรนะฮะ เข็มสุดท้ายแล้วไปดูกันเลย โอเคฮะ เข็มสุดท้ายมันชี้มาทางเกาะแรกเกิดนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมจะลงมาดูก่อน ว่าใช่ไหม โอเค น่าจะใช่นะฮะ เกาะแรกเกิดจริงๆด้วย นี่ก็เป็นเข็มสุดท้ายแล้วนะครับ เกลือผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะ ก็รวมทั้งหมดก็เป็น9เข็มแล้วนะวันนี้ 9 เข็มเนี่ยก็ใช้เวลาออนเยอะอยู่นะครับ ถ้าเป็นเล่นรหัสเดียวเนี่ยก็คงไม่ไหวนะฮะ ออนเอาอย่างเงี้ย ดีนะผมยังเปิดได้หลายจอ โอเคนะ เข็มสุดท้ายน่าจะอยู่ต้นนี้กันนะฮะ โอเคนะฮะ ต้นนี้เข็มสุดท้ายแล้ว เรามาดูกันเลยว่าจะได้อะไร จึ๊บ เป็นไง เป็นไงบ้าง <laughs> โอเคฮะ ทำไมวันนี้มันดวงโคตรซวยจังเลยนะฮะ โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะฮะ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ช่องของผมมันเป็นช่องน้องใหม่เลยนะฮะ เพิ่งทำใหม่นะฮะ ส่วนใครที่มาดูผมบ่อยแล้วผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไปเลยนะฮะ อย่าคิดมากนะฮะ ถ้าคุณมาดูแล้วคุณอย่าคิดอะไรมาก คือคุณดูผมก็ดูเหมือนช่องเกลือๆช่องหนึ่งนะฮะ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ